จิตอาสาพระราชทานเริ่มทำ เอา เอาญาติ
จังหวัดสระแก้วจัดกิจกรรมจิตอาสาเนื่องในวันพ่อแห่งชาติและวันดินโลก เช้าวันนี้ที่วัดแก่งสีเสียดหมู่ที่ 3 ตำบลสระขวัญ อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว นายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเราทำความดีด้วยหัวใจ เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติ วันพ่อแห่งชาติและวันดินโลก วันที่ 5 ธันวาคม 2567 โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว หัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดระดับอำเภอ ทหารตำรวจ วิทยากรจิตอาสา 904 ประจำจังหวัดสระแก้ว องค์การบริหารส่วนตำบลกำนันผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนจิตอาสาจังหวัดสระแก้วจำนวนกว่า 200 คน ร่วมกันทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ ปลูกต้นไม้ ตัดหญ้า ทำความสะอาดปรับภูมิทัศน์ บริเวณโดยรอบวัดแก่งสีเสียด หมู่ที่ 3 ตำบลสระขวัญ อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระแก้วรายงาน
อาสาพระราชทานทุกท่านนะครับที่ขณะนี้กำลังปฏิบัติภาร